การเขียนแผนภูมิรูปภาพ โจทย์มีอยู่ว่า กอย่า ออม เดียว นิก และเมย์ ทำงานพิเศษที่ร้านขายขนม แล้วได้เงินดังนี้ กอย่าได้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ออมได้สี่สิบบาท เดียวหกสิบบาท นิกแปดสิบบาท เมย์หนึ่งร้อยบาท อ่ะ แล้วให้เราพิจารณาข้อมูลนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนเนี่ยเป็นจำนวนที่หารด้วย เอ่อ ด้วยเลขอะไรที่ลงตัวนะคะ เห็นลงท้ายด้วยศูนย์ไหมลูก อ่า ลงท้ายด้วยศูนย์ทุกคนเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นแม่สิบนะคะ หารได้ลงตัว จึงกำหนดให้รูปเนี่ยหนึ่งรูปแทนจำนวนเงิน อ่า สิบบาทนะคะ จากข้อมูลนะคะ เราก็จะเอามาเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะ โดยที่เห็นวงกลมสีฟ้าไหมลูก อ่า สีน้ำเงินนะคะ แล้วแทนหนึ่งรูปเนี่ย เราจะแทนเป็นจำนวนเงิน สิบบาทนะคะ แล้วคำถามข้อแรกก็คือ กอย่าเนี่ยเขาได้เงินหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม แล้วรูปเนี่ยที่เราจะไปสร้างแผนภูมิรูปภาพจะต้องมีกี่รูปเอ่ย จะต้องมีสิบรูปถูกไหมคะ เพราะว่าหนึ่งรูปมันแทนสิบบาท ก็ต้องมีถึงสิบรูปนะคะ ถึงจะแทนเงินที่กอย่าได้นะคะ ต่อไปข้อสอง ออมได้เงินสี่สิบบาท แทนด้วยรูปจำนวนกี่รูปคะ สี่รูปนะคะ ข้อสาม เดียวได้เงินหกสิบบาท แทนด้วยรูปจำนวนหกรูปนะคะ ข้อสี่ นิกได้เงินแปดสิบบาท แทนด้วยรูปจำนวนแปดรูปนะคะ ห้า เมย์ได้เงินหนึ่งร้อยบาท อ่า ซ้ำกับข้อไหนลูก กับข้อหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็คือสิบรูป ต่อไป อ่า สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าครึ่งเดียวก็คือรูปมีแค่ครึ่งเดียวเนี่ย มันจะแทนกี่บาทเอ่ยตรงนี้ ห้าบาทนะคะ อ่า ต่อมาเราก็จะมาเขียนแผนภูมิรูปภาพนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะมาระบายสีนะคะ ตามที่แต่ละคนได้เงินนะคะ อ่ะ ลงมาดูข้างล่างสุดเลยที่กำหนดนะคะ กำหนดรูปหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำเงิน แทนจำนวนเงินกี่บาทคะ จากเมื่อกี้ สิบบาทใช่ไหมอ่า แล้ว กอย่า นะคะหนึ่งร้อยบาทแสดงว่า จะต้องระบายสีกี่รูปเอ่ย มาดูกันนะคะถ้า ถ้ารูป ถ้าระบายแค่รูปเดียวนะคะมันก็คือสิบบาท อ่า ระบายรูปที่สอง ยี่สิบบาท รูปที่สาม สามสิบบาท รูปที่สี่ สี่สิบบาทรูปที่ห้า ห้าสิบบาท รูปที่หก หกสิบบาท รูปที่เจ็ด เจ็ดสิบบาท รูปที่แปด แปดสิบบาท รูปที่เก้า เก้าสิบบาทและรูปสุดท้ายก็คือ หนึ่งร้อยบาทอ่าครบเลยกับสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาก็คือกอย่าได้ เงินหนึ่งร้อยบาทนะคะเราต้องระบายสีให้ครบนะคะ ต่อไปออมออมได้เงินสี่สิบบาทแสดงว่าต้องระบายกี่รูปเอ่ย อ่าสี่รูปใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าไปดูคนต่อไปเดียวเดียวได้เงิน หกสิบบาทแสดงว่าต้องระบายกี่รูปเอ่ย หกรูปนะคะอ่าหกรูปนิกแปดสิบบาทต้องระบายแปดรูปนะคะ อ่าครบไหมแปดรูปต่อไปเมหนึ่งร้อยบาทแสดงว่าหนึ่งร้อยต้องระบายหมดไหม หมดนะคะอ่าแค่นี้เองไม่ยากเลยใช่ไหม อ่าอย่าลืมนะคะให้กดติดตามแล้วก็ subscribe ช่องครูดาด้วยนะ